สวัสดีค่ะ นี่คือรายการที่จะพาไปเจาะลึกเรื่องราวรอบตัวจากข้อมูลที่คุณอยากรู้ที่สุด แล้ววันนี้เราอยู่กับกองบทวิเคราะห์การเมืองร้อนๆเลยค่ะ กับผลการเลือกตั้งทั่วไปวันที่ แปด กุมภาที่ผ่านมานี่เองค่ะ สดๆร้อนๆเลย แล้วคือบอกได้คำเดียวเลยนะคะว่าช็อก ทุกโพลทุกสำนักวิเคราะห์นี่คือหักปากกากันแบบไม่มีชิ้นดีเลย วันนี้เราจะมาคุยกันให้ลึกสุดๆเลยค่ะว่า มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ในสนามการเมืองไทยทำไมพรรคที่ใครๆก็มองว่าเป็นม้ารอง กลับควบเข้าเส้นชัยเป็นที่หนึ่งแบบทิ้งห่างเลย
ครับ เป็นปรากฏการณ์ที่น่าตื่นเต้นจริง ๆ ครับ เพราะผลลัพธ์ครั้งเนี้ยมันเหมือน เอ่อกระชากม่านออกมาให้เราเห็นภาพเลยว่า โครงสร้างการเมืองไทยจริง ๆ เนี่ย มันซับซ้อนกว่าที่เราเห็นในโซเชียลมีเดียหรือตามหน้าสื่อเยอะมาก มันบอกเราว่าสมการการเมืองไทยมันไม่ได้มีแค่เรื่องกระแส หรืออุดมการณ์เท่านั้น แต่มันมีตัวแปรที่มองไม่เห็น แต่ว่าทรงพลังมาก ๆ ซ่อนอยู่ ซึ่งวันนี้เราจะมาถอดรหัสตัวแปรที่ว่านี้กันครับ
โอ้โห น่าสนใจมากค่ะ แต่ก่อนจะไปถึงตรงนั้น ขอปูพื้นด้วยผลคะแนนอย่างไม่เป็นทางการก่อนนะคะ เผื่อใครยังช็อกอยู่ อันดับหนึ่งคือพรรคภูมิใจไทยค่ะ พุ่งขึ้นมาได้สสไปถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม ที่นั่ง โอ้โห ทิ้งห่างอันดับสองอย่างพรรคประชาชนที่ได้ไป หนึ่งร้อยสิบแปด ที่นั่ง ส่วนพรรคเพื่อไทยที่หลายคนมองว่าเป็นแชมป์เก่าเป็นตัวเต็ง กลับหล่นไปอยู่อันดับ สาม เหลือสสในสภาแค่ เจ็ดสิบสี่ ที่นั่งเท่านั้นเองค่ะ
ใช่ครับ เจ็ดสิบสี่ ที่นั่ง แล้วถ้าเราเจาะลงไปในรายละเอียดนะ จะยิ่งเห็นภาพความสำเร็จของภูมิใจไทยชัดขึ้นไปอีก คือชัยชนะ หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม ที่นั่งเนี่ย มันมาจากการกวาดสสเขตได้ถึง หกสิบหก จังหวัดทั่วประเทศ แล้วที่น่าทึ่งคือเกิดปรากฏการณ์
แลนด์สไลด์
แลนสไลด์ครับ ครับ ชนะยกจังหวัดเลยใน สิบเก้า จังหวัด ซึ่งมันกระจายตัวอยู่ทุกภาคเลยนะ ไม่ใช่แค่ในฐานที่มั่นเดิมอย่างบุรีรัมย์สุรินทร์แต่มันลามไปถึงเพชรบุรี ชัยนาท หรือแม้กระทั่งกระบี่ในภาคใต้ด้วยซ้ำ มันคือการขยายอิทธิพลแบบก้าวกระโดดของจริงเลยครับ
โอ้โห ชนะใน สิบเก้า จังหวัดแบบแลนด์สไลด์นี่ไม่ธรรมดาเลยนะคะ แสดงว่านี่ไม่ใช่แค่ฐานเสียงเดิมแล้ว แต่เป็นการขยายอิทธิพลแบบก้าวกระโดดจริง ๆ คำถามที่ทุกคนอยากรู้เลยก็คือ พวกเขาทำได้อย่างไร ทั้งที่ก่อนเลือกตั้งโพลเก่งๆ ให้เต็มที่ก็แค่ ร้อยสามสิบ ร้อยห้าสิบ ที่นั่งเท่านั้นเอง มันมีสูตรลับอะไรซ่อนอยู่คะ
เอาจริง ๆ นะครับ จากบทวิเคราะห์ของรสโอฬารถิ่นบางเตียวที่เป็นนักรัฐศาสตร์จากมบุรพาที่เรามีอยู่เนี่ย ท่านสรุปไว้น่าสนใจมากครับว่า สูตรสำเร็จของภูมิใจไทยครั้งนี้มันเหมือนการเล่นเกม สาม มิติเลย คือทำพร้อมกัน สาม อย่างที่ทรงพลังมากๆ หนึ่ง คือปลุกใจ สอง คือเอาใจ และ สาม ซึ่งสำคัญที่สุดคือยึดพื้นที่ครับ
โอ้โห ปลุกใจเอาใจยึดพื้นที่ ฟังดูเป็นยุทธศาสตร์ที่ชัดเจนมากเลยค่ะ ขอขยายความทีละข้อได้ไหมคะ ปลุกใจนี่คือปลุกใจด้วยอะไร
ปลุกใจด้วยกระแสชาตินิยมครับ คือช่วงก่อนเลือกตั้งพรรคภูมิใจไทยจะชูภาพลักษณ์ความเด็ดขาดรวดเร็วในการแก้ปัญหาข้อพิพาทชายแดนไทยกัมพูชา ซึ่งบทวิเคราะห์ก็ชี้ว่าท่าทีแข็งกร้าวแบบนี้ มันไปโดนใจคนชั้นกลางในเมือง แล้วก็กลุ่มอนุรักษ์นิยมเข้าอย่างจังเลย คือมันเป็นภาพลักษณ์ผู้นำที่พึ่งพาได้ในเรื่องความมั่นคงของชาติ ซึ่งเป็นจุดขายที่แข็งแกร่งเสมอครับ
อืม เข้าใจได้เลยค่ะ เรื่องความมั่นคงเป็นประเด็นที่อ่อนไหว แล้วก็สร้างคะแนนนิยมได้เสมอ แต่บางคนอาจจะมองว่าเอ่อการใช้เรื่องชาตินิยมแบบนี้มันการเป็นการเมืองที่ฉาบฉวยหรือเปล่าคะ ในบทวิเคราะห์มีพูดถึงมุมนี้บ้างไหม
ชัยชนะมันยั่งยืนจริง ๆ คือปัจจัยที่ สอง ครับ นั่นคือการเอาใจ ด้วยนโยบายเศรษฐกิจเฉพาะหน้าที่จับต้องได้ อย่างนโยบายคนละครึ่ง ที่เคยทำตอนเป็นรัฐบาลช่วงสั้น ๆ เนี่ย กลายเป็นแบรนด์ที่แข็งแกร่งมาก เพราะมันตอบโจทย์ปัญหาปากท้องได้ตรงจุด แล้วก็เห็นผลทันที มันคือการแก้ปัญหาที่ชาวบ้านรู้สึกได้จริง ไม่ใช่แค่นโยบายสวยหรูที่เอ่อรอวันพิสูจน์ครับ
และสุดท้ายปัจจัยที่ สาม ที่บอกว่าสำคัญที่สุด ยึดพื้นที่ อันนี้คือสิ่งที่ทุกคนพูดถึงกันเยอะมากหลังเลือกตั้ง นั่นคือยุทธศาสตร์
บ้านใหญ่ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ บ้านใหญ่
ใช่เลยครับ นี่คือหัวใจของชัยชนะทั้งหมดเลย จากบทวิเคราะห์ของทั้ง เอ็ม จี อาร์ ออนไลน์และไทย พี บี เอส เนี่ย อธิบายตรงกันเลยครับว่า บ้านใหญ่คือตระกูลการเมืองที่มีอิทธิพลในท้องถิ่นมายาวนาน พวกเขามีเครือข่าย มีบารมี แล้วที่สำคัญคือ มีความสามารถในการดึงงบประมาณจากส่วนกลางลงไปพัฒนาพื้นที่ได้จริง ถนนหนทางไฟฟ้าประปาโครงการต่างๆ มันทำให้ชาวบ้านรู้สึกว่านักการเมืองกลุ่มนี้คือที่พึ่งที่แท้จริง ไม่ใช่แค่คนที่มาหาเสียงแล้วก็หายไป
อ๋อ แสดงว่าการเมืองท้องถิ่นอย่างอบจ หรืออบต ก็คือฐานทัพสำคัญของบ้านใหญ่เหล่านี้
ถูกต้องครับ การเมืองท้องถิ่นคือรากฐานเลย ของการสร้างฐานเสียงที่เหนียวแน่น มันต่างจากกระแสนะ ที่มาเร็วไปเร็ว แต่ฐานเสียงที่สร้างจากการดูแลทุกสุข อุปถัมภ์ค้ำจูนกันมาตลอดเนี่ย มันซื้อใจคนได้ในระยะยาว พรรคการเมืองใหญ่ ๆ รู้เรื่องนี้ดี ก็เลยพยายามดึงบ้านใหญ่เหล่านี้เข้ามาในสังกัด ทีนี้ข้อมูลจาก Rocket Media Lab ที่เรามีมันชี้ให้เห็นภาพชัดจนน่าตกใจเลยครับว่า ในการเลือกตั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เนี่ย พรรคภูมิใจไทยมีตระกูลบ้านใหญ่ในสังกัดมากที่สุดถึง แปดสิบหก ตระกูล
เดี๋ยวนะคะ แปดสิบหก ตระกูลเลยเหรอคะ เยอะมาก แล้วที่น่าสนใจคือ พวกเขาย้ายมาจากพรรคอื่นหรือเปล่า
นั่นแหละครับคือประเด็น ใน แปดสิบหก ตระกูลนี้มีถึง สี่สิบสาม ตระกูลที่ย้ายมาจากพรรคอื่น โดยเฉพาะจากพรรคเพื่อไทยและก็พลังประชารัฐ มันคือการดูดสสและฐานเสียงของคู่แข่งมาเป็นของตัวเองอย่างเป็นระบบ แล้วก็สำเร็จอย่างงดงาม นี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่คือการวางแผนมาอย่างยาวนานครับ
พอพูดถึงเรื่องบ้านใหญ่ที่ย้ายพรรคตั้ง สี่สิบสาม ตระกูล มันทำให้ดิฉันอดคิดถึงฝั่งที่เสียคนไปไม่ได้เลยค่ะ ในเมื่อมีผู้ชนะก็ต้องมีผู้แพ้ แล้วฝั่งที่แพ้โดยเฉพาะเพื่อไทยที่เคยเป็นเจ้าตลาดเรื่องนี้ เขามองข้ามอะไรไปคะทำไมถึงพ่ายแพ้หนักขนาดนี้
เป็นการพ่ายแพ้ที่สะเทือนวงการจริงๆครับ โดยเฉพาะการเสียเมืองหลวงของตัวเองอย่างจังหวัดเชียงใหม่ รสโอลานวิเคราะห์ไว้อย่างคมมากเลยครับว่า การที่สีแดงหายไปจากแผนที่เชียงใหม่แทบจะโดยสิ้นเชิงเนี่ย มันเป็นสัญญาณที่บอกดัง ๆ เลยว่าคะแนนนิยมในตัวคุณทักษิณหรือที่เรียกว่าแบรนด์ทักษิณมันขายไม่ได้แล้วในยุคปัจจุบัน ต่อให้พรรคจะพยายามปรับภาพลักษณ์ใหม่ ใช้คนรุ่นใหม่มาสื่อสาร แต่รากฐานเดิมที่เคยแข็งแกร่งเนี่ยมันถูกสั่นคลอนไปแล้ว
แล้วสถานการณ์ของเพื่อไทยหลังเลือกตั้งนี่เป็นยังไงคะ เรียกว่าเจ็บหนักเลยทีเดียว
เรียกว่าตกที่นั่งลำบากของจริงเลยครับ เพราะตอนนี้มีทางเลือกที่ยากทั้งสองทาง ถ้าตัดสินใจเข้าร่วมรัฐบาลกับภูมิใจไทย เพื่อเป็นส่วนหนึ่งของอำนาจ ก็จะถูกมวลชนผู้สนับสนุนดั้งเดิมวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนัก ว่าทรยศอุดมการณ์เสี่ยงต่อการเสียคะแนนนิยมในระยะยาว แต่ถ้าตัดสินใจเป็นฝ่ายค้านเพื่อรักษาจุดยืน ก็เสี่ยงที่จะเกิดสภาวะพรรคแตก
พรรคแตก หมายถึงอาจจะมีสสย้ายขั้วที่เราเรียกกันว่างูเห่าหรือเปล่าคะ
ใช่ครับคำว่างูเห่าในทางการเมือง ก็คือสสที่ได้รับเลือกตั้งในนามพรรคหนึ่ง แต่กลับแปรพรรคไปสนับสนุนอีกขั้วหนึ่ง เพื่อผลประโยชน์ส่วนตน ซึ่งสสของเพื่อไทยหลายคน โดยเฉพาะกลุ่มที่มาจากบ้านใหญ่ คุ้นเคยกับการเป็นรัฐบาล แล้วก็การมีอำนาจต่อรองในการดึงงบประมาณลงพื้นที่ การเป็นฝ่ายค้านอาจไม่ใช่ทางเลือกที่พวกเขายอมรับได้ง่าย ๆ จึงมีความเสี่ยงสูงที่จะมีงูเห่าเกิดขึ้น เป็นสถานการณ์ที่เอ่อกลืนไม่เข้าคายไม่ออกจริง ๆ ครับ
โอเคค่ะ ทีนี้มาดูอีกพรรคหนึ่งที่ผลงานน่าสนใจมากคือพรรคประชาชนค่ะ เกิดปรากฏการณ์กรุงเทพแลนด์สไลด์ให้ส่ง คือชนะขาดลอยในเมืองหลวง แต่ในภาพรวมกลับแพ้ในต่างจังหวัดเป็นส่วนใหญ่ จนหลังเลือกตั้งก็เกิดดราม่าในโซเชียลมีเดีย มีการวิจารณ์หรือบางทีก็ดูถูกการตัดสินใจของคนต่างจังหวัด เรื่องนี้ในบทวิเคราะห์มองว่ายังไงบ้างคะ
ประเด็นนี้ละเอียดอ่อนและสำคัญมากครับ รสโอรานชี้ว่า นี่คือโจทย์ใหญ่และความท้าทายที่สุดของพรรคประชาชนเลย คือต้องสื่อสารกับฐานผู้สนับสนุนของตัวเอง หรือที่เรียกกันว่าด้อมส้ม ให้เข้าใจในสิ่งที่ซับซ้อนกว่านั้น ท่านใช้คำว่าการเมืองไทยมันเหมือนดำเนินไปบนพื้นที่คู่ขนานสองแห่งที่ไม่เคยบรรจบกัน
พื้นที่คู่ขนานหมายความว่ายังไงคะ
พื้นที่แรกคือการเมืองของคนเมืองที่ขับเคลื่อนด้วยกระแสและอุดมการณ์ ต้องการความเปลี่ยนแปลงเชิงโครงสร้าง ต้องการความโปร่งใส ต้องการประชาธิปไตยในอุดมคติ ซึ่งพรรคประชาชนตอบโจทย์ตรงนี้ได้ดีมาก แต่อีกพื้นที่หนึ่งคือการเมืองของคนในต่างจังหวัดส่วนใหญ่ ที่ไม่ได้ขับเคลื่อนด้วยอุดมการณ์เป็นหลัก แต่ขับเคลื่อนด้วยวิถีเดิม หรือระบบอุปถัมภ์ ซึ่งการที่พวกเขายังยึดโยงกับระบบนี้ ไม่ใช่เพราะเขาโง่เขลาเบาปัญญาอย่างที่คนในโซเชียลบางกลุ่มวิจารณ์นะครับ
แต่เป็นเพราะอะไรคะ
เป็นเพราะพวกเขากำลังแสวงหาความมั่นคงเฉพาะหน้าครับ ในระบบที่รัฐส่วนกลางเข้าไปไม่ถึง หรือไม่สามารถตอบโจทย์ชีวิตประจำวันของพวกเขาได้จริง ๆ ลองนึกภาพตามเลยครับ ชาวบ้านในพื้นที่ห่างไกล เจ็บป่วยตอนกลางคืน ถนนไม่ดี เรียกรถพยาบาลลำบาก ใครคือคนแรกที่เขานึกถึง ก็คือสจ หรือนายกอบต ที่เป็นเครือข่ายของสสในพื้นที่ ลูกหลานอยากได้งานทำอยากขอทุนการศึกษา เขาพึ่งใคร ก็พึ่งนักการเมืองท้องถิ่นเหล่านี้ การที่สสต้องไปทุกงานบวช งานแต่ง งานศพ มันไม่ใช่แค่การหาเสียง แต่มันคือการแสดงตัวว่าเป็นที่พึ่งได้จริง ๆ ซึ่งโครงสร้างรัฐแบบปกติให้สิ่งนี้กับเขาไม่ได้
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ มันคือกลไกการเอาตัวรอดในระบบที่พึ่งพารัฐไม่ได้เต็มที่นั่นเอง
ถูกต้องครับ ดังนั้นนี่ไม่ใช่เรื่องของความดีความชั่ว หรือความฉลาดความโง่ แต่เป็นเรื่องของโครงสร้างที่แตกต่างกัน การจะสร้างความเปลี่ยนแปลงได้จริงพรรคประชาชนต้องเข้าใจ และต้องหาวิธีสื่อสารกับคนในพื้นที่คู่ขนานนี้ให้ได้ ไม่ใช่การไปตัดสินพวกเขา ซึ่งเป็นโจทย์ที่ยากและต้องใช้เวลาครับ
น่าสนใจมากค่ะ แต่ยังไม่หมดแค่นี้ ยังมีอีกหนึ่งม้ามืดที่เราต้องพูดถึง คือพรรคกล้าธรรมของรออธรรมนัสพรหมเผ่า ที่สร้างเซอร์ไพรส์ด้วยการมีสสเข้ามาในสภาจากทุกภูมิภาคเลย สวนกระแสภาพลักษณ์เชิงลบที่ถูกโจมตีมาตลอด พวกเขามีกลยุทธ์อะไรที่แตกต่างออกไปคะ
พรรคกล้าธรรมใช้กลยุทธ์ที่คล้ายกับภูมิใจไทย แต่ลึกลงไปอีกระดับหนึ่งครับ คือถ้าภูมิใจไทยใช้บ้านใหญ่ระดับจังหวัด พรรคกล้าธรรมจะใช้บ้านใหญ่ระดับอำเภอ ซึ่งก็คือเครือข่ายนักการเมืองท้องถิ่นตัวจริงอย่างสจ หรือสมาชิกสภาจังหวัด หรือนายกอบต คนกลุ่มนี้อาจจะไม่ดังในระดับประเทศ แต่ในพื้นที่ตัวเองนี่คือผู้มีอิทธิพลตัวจริงที่ใกล้ชิดกับชาวบ้านแบบสุดๆ
เป็นการเจาะตลาดที่ลึกกว่าเดิม
ใช่ครับ เป็นการเมืองแบบจุลภาคหรือ Micropolitics ที่เข้าถึงทุกหย่อมมุงหญ้าเลย บวกกับโปรไฟล์ของรอธรรมนัสเอง ที่เคยเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรมาอย่างต่อเนื่องทำให้เขาสามารถผูกโยงนโยบายของพรรคเข้ากับฐานรากเกษตรกรได้อย่างเหนียวแน่นมาก สามารถให้คำมั่นสัญญาที่จับต้องได้ เกี่ยวกับราคาพืชผล หรือโครงการช่วยเหลือต่างๆ ได้อย่างน่าเชื่อถือ จนสามารถเจาะเข้าไปในพื้นที่ที่แม้แต่พรรคใหญ่อย่างเพื่อไทยก็ยังเข้าไม่ถึงได้สำเร็จครับ
ฟังทั้งหมดแล้ว โครงสร้างการเมืองไทยมันซับซ้อนแล้วก็มีหลายชั้นกว่าที่คิดจริง ๆ นะคะ แล้วทั้งหมดนี้มีความหมายอย่างไรต่ออนาคตคะโฉมหน้ารัฐบาลใหม่ที่เราจะได้เห็นจะเป็นแบบไหน
จากบทวิเคราะห์ของรอโอลานอีกเช่นเคยนะครับ ท่านมองสมการจัดตั้งรัฐบาลไว้ สอง สูตรหลักๆ สูตรแรกที่ดูแล้วเป็นไปได้และมีเสถียรภาพที่สุดในเชิงตัวเลข คือสูตรแดงน้ำเงินเขียว นั่นคือการจับมือกันระหว่างเพื่อไทย ภูมิใจไทยและกล้าธรรมสามพรรครวมกันจะได้เสียงข้างมากในสภาที่มั่นคงมาก
แต่การรวมกันของสามพรรคใหญ่นี่ มันจะไม่มีปัญหาหรอคะ เหมือนจับเสือสามตัวมาอยู่ถ้ำเดียวกัน
นั่นคือความท้าทายใหญ่เลยครับ ทั้งเรื่องการแบ่งเก้าอี้รัฐมนตรี โดยเฉพาะกระทรวงเกรด เอ และการผสมผสานนโยบายที่หาเสียงไว้ ซึ่งอาจจะขัดกันเอง แต่ถ้าผ่านจุดนั้นไปได้ รัฐบาลผสมสูตรนี้จะมีอำนาจเบ็ดเสร็จ แต่ก็ต้องเจอกับโจทย์ใหญ่ที่สุดที่รออยู่ข้างหน้าเหมือนกัน คือปัญหาเศรษฐกิจปากท้องที่ต้องเร่งแก้ไขให้ได้ ไม่อย่างนั้นต่อให้มีเสียงเยอะแค่ไหนก็อาจจะอยู่ไม่ครบเทอมได้เหมือนกันครับ
แล้วอีกโมเดลหนึ่งที่เป็นไปได้ล่ะคะ
อีกโมเดลคือพรรคภูมิใจไทยในฐานะแกนนำจัดตั้งรัฐบาลโดยไม่เอาเพื่อไทย แต่ไปดึงพรรคเล็กพรรคน้อยมาร่วมแทน ข้อดีของสูตรนี้สำหรับภูมิใจไทยก็คือพรรคเล็กมีอำนาจต่อรองไม่สูงทำให้สามารถจัดสรรตำแหน่งต่างๆ ให้กับกลุ่มบ้านใหญ่ในพรรคตัวเองได้ง่ายขึ้น เป็นการตอบแทนที่ย้ายมาอยู่ด้วยกัน แต่ความท้าทายก็มีมหาศาลเช่นกัน
ท้าทายในแง่ไหนคะ
สองเรื่องหลักๆ ครับ หนึ่งคือการบริหารจัดการมุ้งหรือกลุ่มก้อนต่างๆ ภายในพรรคตัวเอง ที่ตอนนี้ใหญ่โตมาก เพราะรวมคนจากหลากหลายที่มา การทำให้ทุกคนพอใจเป็นเรื่องที่ยากมาก และ สอง โมเดลนี้จะทำให้ฝ่ายค้านซึ่งนำโดยพรรคประชาธิปัตย์และพรรคเพื่อไทยแข็งแกร่งมาก มีจำนวนสสรวมกันเกือบ สองร้อย เสียง พร้อมที่จะตรวจสอบและล้มรัฐบาลได้ทุกเมื่อ มันอาจจะเป็นรัฐบาลที่ดูเหมือนคุมเกมได้ แต่จริง ๆ แล้วเปราะบางและไม่มีเสถียรภาพในระยะยาวครับ
ฟังดูแล้วไม่ว่าจะออกทางไหน การเมืองไทยหลังเลือกตั้งครั้งนี้ก็น่าจะยังเข้มข้น แล้วก็ไม่นิ่งไปอีกนานเลยนะคะ ผลการเลือกตั้งครั้งนี้มันสะท้อนภาพอะไรที่ใหญ่กว่าแค่ ใครแพ้ใครชนะจริง ๆ การต่อสู้มันไม่ได้มีแค่เรื่องอุดมการณ์ของคนรุ่นใหม่ หรือกระแสความนิยมในตัวบุคคล แต่มันคือการต่อสู้กันของเครือข่ายอำนาจท้องถิ่นที่หยั่งรากลึกมาอย่างยาวนาน
ใช่ครับ มันตอกย้ำความจริงที่ว่าการเมืองระดับชาติกับการเมืองท้องถิ่นในประเทศไทย มันแยกกันไม่ขาดเลย สุดท้ายแล้วการจะพัฒนาประเทศให้เดินไปข้างหน้าได้ มันต้องอาศัยความเข้าใจและการทำงานร่วมกันของทั้งสองส่วนนี้ จะมองข้ามพลังของเครือข่ายท้องถิ่นก็ไม่ได้ หรือจะปฏิเสธเสียงเรียกร้องความเปลี่ยนแปลงของคนเมืองก็ไม่ได้เช่นกัน
เป็นบทสรุปที่ชวนให้คิดต่อจริง ๆ ค่ะ
ครับ ผมอยากจะทิ้งท้ายด้วยประเด็นนี้ให้ไปขบคิดกันต่อนะครับ ในขณะที่การเมืองไทยดูเหมือนจะดำเนินไปบนสองเส้นทางขนานกันอย่างชัดเจน คือเส้นทางของกระแสที่ต้องการความเปลี่ยนแปลงเชิงโครงสร้างในเมืองใหญ่ กับเส้นทางของฐานเสียง และระบบอุปถัมภ์ที่ยังจำเป็นต่อการดำรงชีวิตในท้องถิ่น คำถามสำคัญในวันนี้อาจไม่ใช่แค่ ใครจะชนะการเลือกตั้งครั้งต่อไป แต่คือเมื่อไหร่และอย่างไรที่สองเส้นทางนี้จะมาบรรจบกัน และเมื่อถึงวันนั้น หน้าตาของประชาธิปไตยไทยที่เราจะได้เห็นจะเป็นอย่างไร